สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 นะครับศึกจ้าวมวยไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เริ่มแข่งขันกันในเวลา 10เที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมได้ลุ้นได้เชียร์กันทางช่อง 3 ในเวลาเที่ยงครึ่งเช่นกัน แฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับเพชรชนะเทิงเพชรสีทอง พันโทนักมวยจากบึงกาฬซ้อมพีเคอายุ 16 สูง 165 เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับล่าสุดเลยแพ้คะแนนเพชรน้องบีแล้วสวยจ่าเจตที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยก 3 เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่ศึกจ้าวมวยไทย ส่วนเพชรชนะเทิงเพชรสีทองมวยโคราชซ้อมเทิงเพชรสีทองอายุ 17 สูง 60 มวยซ้ายฝีมือดีอาวุธครบเครื่องทรงเดียวกันนะครับชิงจังหวะกันสนุกเลยคู่นี้ล่าสุดเลย ชนะคะแนนคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกจ้าวมวยไทย103ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนยอดเพชรโทบูมเด็กเสียแล้วก็แพ้คะแนนยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพล ทรงเดียวกันทางเดียวกันนะครับ กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่ว่าพันโทนะครับได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมแล้วก็รูปร่างนะครับสูงยาวกว่าหน่อยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของเพชรชัยนาทถึงเพชรสีทองไปได้ครับในคู่แรกของศึกจ้าวมวยไทย ต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดเป็นการป้องกันแชมป์115 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับของฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเจ้าของตำแหน่งแชมป์ เจอกับผู้ท้าชิงครับทันเทพสจิตประเสริฐหรือว่าสนฤมลนะครับ ฉลามทองนักมวยจากสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสสันเพชรอายุ 19 สูง 171 รูปร่างโครงสร้างดีเป็นมวยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในมีล็อกลัดเด้งตีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนทันเทพสอนและนฤมลเอาไว้ในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 ต่อย 116 ปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะคะแนน เหินออโต้อาวันในศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนทันเทพสจิตประเสริฐมวยอุบลซ้อมสจิตประเสริฐอายุ 17 สูง 115 รูปร่างเป็นรองนะครับ แต่กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกัน เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง2แข้ง2กาดออกแข้งออกข้างสวยงาม เหลี่ยมตัวดีนะครับเตะหนักต่อยแรงล่าสุดชนะคะแนนฉลามทองศิษย์ฉลามขาวในศึกมวยไทยพันธมิตรและก็ชนะคะแนนศึกเพชรอปยพันธ์ฟาร์มในศึกมวยไทยพลังใหม่ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้นะครับคาดว่าจะเป็นทันเทพสอนนฤมลนะครับอายุใกล้เคียงกันแต่ว่าการผ่านมวยนะครับเจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่มามากกว่าชื่อชั้นดีกว่าและที่สำคัญเคยชนะมาสดๆร้อนๆน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะ ฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างแก้วกังวานสออำนวยเดชกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับในพิกัดที่ 134 ปอนด์แก้วกังวานนักมวยโคราชซ้อมที่เด็ด 99 อายุ 30 สูง 175 เป็นมวยฝีมือ ตั้งรับจับทางออกแข้งออกข้างสวยงามเตะหนักต่อยแรงฟันศอกคมวงในมีขวางหน้าแทงเก็บกันอาวุธ คู่ต่อสู้เก่งนะครับล่าสุดเลยแพ้คะแนนยอดธงไทยสอสมหมายในศึกมวยไทยพลังใหม่ต่อย 132 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจารุวันและก็ชนะน็อกยก 2 เก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิม ส่วนบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนักมวยอเมริกาซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับอายุ 27 สูง 175 มวยจังหวะฝีมือมีทุกลูกมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเดินได้ถอยเป็นแล้วก็เป็นจอมพลิกล็อกอีกคนหนึ่งของกลุ่มพลังใหม่ล่าสุด แพ้คะแนนแสงเทียนจิวที่เด็ด 99 ในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ คู่นี้ตามทรงมวยสไตล์การชกนะครับเข้าแก้วกังวานสออำนวยเดชไปก่อนน่าจะได้เปรียบนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีการผ่านมวยได้เปรียบเก๋าเกมนะครับอย่างน้อยนะครับออกนำไปก่อนแน่ได้ออกตัวแน่นะครับลุ้นว่าจะ กินเต็มกินเต็มแล้วก็ต่อยาวเลยหรือเปล่านะครับแก้วกังวานสออำนวยเดชจะชนะบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดเดชฤทธิ์สอพรชัยเจนกับคงเบ้งสอทองภูบาล คู่นี้ต่อยกันที่พิกัด 120 ปอนด์เดชฤทธิ์หรือว่าเจ้านรงฤทธิ์นะครับฮอนเนอร์มวยไทยเดิม มวยจากบุรีรัมย์อายุ 21 สูง 170 ซ้อมที่ฮอนเนอร์มวยไทยเป็นมวยครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นเตะขวาต่อยขวารุนแรงดักเสียบดักแทงดี อาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับล่าสุดชนะน็อกยก 4 วันพิชิตวันของอม WKO ในศึกพลังใหม่แล้วก็แพ้คะแนนณรงค์ฤทธิ์ลูกกลมหลวงในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยก 4 เชิดชัยเล็กเมืองเพชรยิมในศึกมวยไทยพลังใหม่ส่วนคงเบ้งนะครับ มวยแปดริ้วฉะเชิงเทราซ้อม4 โอปออายุ 24 สูง 115 เป็นมวยขวานะครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับวงนอกมีเตะมีต่อยวงในล็อกลัดตีเหนียวดุดันแข็งแรงล่าสุดชนะคะแนนฟ้าใหม่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนฟ้าใหม่ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกเจ้ามวยไทยนะครับ คู่นี้นะครับ คงเบ้งจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกประสบการณ์แต่ว่าทางด้านของเดชฤทธิ์นะครับกำลังสดกำลังแรงขึ้นมาแล้วอาวุธคมนะครับทั้งหมัดทั้งศอกลุ้นนับลุ้นนอกได้น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบของศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่18ตุลาคม2568ครับ ตัวแรกนะครับชี้ชัดฟันธงไปที่ทันเทพสอนฤมลจะยำแคนเอาชนะฉลามทอง สิทธิ์ฉลามขาวตัว2ชอบที่แก้วกังวานสอนวยเดชจะชนะบัวเขียวภูเก็ตไฟขับและก็ตัวสุดท้ายปิดท้ายไปที่เดชฤทธิ์สอพรชัยจะชนะคงเบ้งสอทองภูบาล ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดมวยไทย7สีสวัสดีครับ